หลุมเพื่อนของดีเพื่อน ล่าสุดบิตคอยน์ร่วงยับอีกแล้วนะครับ ก็เรียกว่าแดงติดต่อกันหลายวันนะฮะ มีสัญญาณทางเทคนิคที่ดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ แต่บรรดากูรูหลายคนบอกว่านี่แหละหลุมเพื่อนกำลังช้อนเก็บเลยนะครับ และอย่างหนึ่งนะฮะอาจจะไปถึงแสนเหรียญได้ด้วย เกิดอะไรขึ้นถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับที่ก็เรียกว่าแดงเถือกมาหลายวันแล้วนะครับโดยเฉพาะบิตคอยน์เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยก็ร่วงต่ำนะฮะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับซึ่งจุดต่ำสุดเนี่ยก็ประมาณ สี่หมื่น อีกด้วยนะครับก็ดูจากทรงแล้วนะครับใครเห็นก็ว่าตายครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับพอเวลาขาลงเนี่ยนะครับบิตคอยน์ร่วงเนี่ยก็มีข่าวร้ายมาประดังประเดนะครับหนึ่งนั้นคือเรื่องของคาซัคสถานนั่นเองครับคาซัคสถานเนี่ยนะครับมีเรื่องของการประท้วงอย่างรุนแรงนะครับทำให้ระบบอินเทอร์เน็ตหรือแม้กระทั่งเรื่องของการขุดบิตคอยน์เนี่ยนะครับถูก shutdown เลยฮะอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าก่อนหน้านี้จีนเป็นประเทศที่มีกำลังขุดเยอะที่สุดในโลกนะครับแต่โดนทางการจีนปราบปรามเนี่ยนะเหมืองต่างๆก็ย้ายออกไปทั้ง ยู เอส นะครับในอันหนึ่งก็คือคาซัคสถานนั่นเองนะครับพอประเด็นเรื่องของการประท้วงเนี่ยนะครับทำให้กำลังขุดเนี่ยที่เป็นอันดับสองของโลกตอนนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าร่วงยับเลยครับซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเป็นข่าวร้ายที่น่ากลัวนะครับแต่ต้องอย่าลืมไปว่าเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยจีนเนี่ยที่เป็นอันดับหนึ่งโดนกวาดล้างทั้งประเทศเนี่ยนะครับน่าจะดูน่ากลัวกว่าแต่บิตคอยน์เนี่ยก็กลับมาจากจุดนั้นได้กำลังขุดเนี่ยก็กลับมาแตะ all time high อีกครั้งครับแต่นอกจากข่าวร้ายของคาซัคสถานแล้วนะครับมีอีกประเด็นหนึ่งนั่นคือเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ท่านหนึ่งนะครับเตือนภัยนะบอกว่าตอนนี้เฮ้ยเงินเฟ้อเนี่ยเติบโตรุนแรงรุนแรงขึ้นนะครับอาจจะพาบิตคอยน์เนี่ยร่วงไปถึง สามหมื่น เหรียญก็ได้นะครับหลายคนจะงงว่าเอ้ยเงินเฟ้อแล้วมันเกี่ยวอะไรกับบิตคอยน์เงินเฟ้อบิตคอยน์ก็ต้องบูมต้องโตขึ้นด้วยนะสินะฮะแต่ว่าเขาให้ความกังวลแบบนี้ครับถ้าเงินเฟ้อแรงเนี่ยทางการเฟดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับพอขึ้นอัตราดอกเบี้ยปุ๊บจะทำให้กลุ่มหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยหรือบิตคอยน์ที่จะมีความสอดคล้องกับเทคโนโลยีเนี่ยนะครับอาจจะร่วงยับได้ครับแล้วก็เอากราฟตัวของ ซี พี ไอ นะครับหรือว่าดัชนีที่ชี้วัดตัวหนึ่งของเงินเฟ้อแล้วกันนะฮะก็เห็นภาพว่าเฮ้ยมันดู growth นะ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับยังไม่พอถ้าคุณคิดว่าตอนนี้เนี่ยข่าวร้ายแล้วนะครับยังมีอีกสัญญาณทางเทคนิคตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Dead Cross ครับทำให้กูรูหลายคนก็มองว่าโอ้โหถ้ามันตัดกัน Dead Cross หัวทิ่มหัวตำแบบนี้เนี่ยนะครับใครเห็นก็ว่าตายครับก็ลองมองไปเลยถึง สามหมื่นห้าพัน เหรียญต่อหนึ่ง Bitcoin เลยฮะหากดูจากกราฟนะครับก็เป็นเส้น moving average นะครับสองเส้นที่ตัดกันนะหรือว่าเป็นการมองทางเทคนิคว่าเป็นกับตัวขาลงนั่นเองนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะฮะตอนนี้เนี่ยนะครับความโลภความกลัวในตลาด Bitcoin เนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในช่วง extreme fear fear มาแล้วหลายวันเลยนะครับต่ำสุดนี่ประมาณหลักสิบเลยนะฮะก็เรียกว่ากลัวจนอุจจาระขึ้นสมองกันเลยทีเดียวครับดังนั้นหากดูภาพรวมเนี่ยนะครับข่าวร้ายเต็มไปหมดเลยนะจะมีกาวไหนบ้างที่มาเยียวยาจิตใจนะครับทำให้สายโฮเนี่ยยังทนถือได้อยู่ผมบอกก่อนนี้ก่อนนะครับที่จริงสายโฮเนี่ยนะฮะเขาไม่สนอยู่แล้วว่า ข่าวดีข่าวร้ายนะยังไงเขาถืออยู่แล้วถูกไหมฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นกาวในอันนึงนั่นกันเนาะที่บอกว่าเฮ้ยคุณยังมีความหวังอยู่นะครับสำหรับสายโฮนะครับมาด้วยคนแรกเลยนะครับนั่นคือคุณไมค์โนเวลเกรดนะครับที่ก็เป็น ซี อี โอ นะครับของ Galaxy Digital นะฮะก็ออกมาบอกแล้วว่าเออมันอยู่ในช่วงซื้อแล้วเว้ยนะครับหรือแปลเป็นไทยว่าเพื่อนหลุมเพื่อนของดีเพื่อนอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับไม่รู้ผมแปลเวอร์ไปหรือเปล่านะฮะโดยคำพูดของเขาเนี่ยเขาออกมาบอกว่าตอนนี้ Bitcoin กำลังหาพื้นนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ถึง สี่หมื่น นะครับซึ่งล่าสุดก่อนหน้านี้มันก็ลงไปถึงปิ่มปิ่มสี่หมื่นแล้วนะฮะโดยเขามองว่านี่คือจุดหลุมแล้วนะครับเรียกว่าหลุมเพื่อนหลุมนะครับแล้วมองได้ว่าจะกลับตัวกลายเป็นขาขึ้นที่รุนแรงมากอีกทีครับแต่ว่าทำไมก็ถึงมองแบบนั้นนะครับตัวคุณไมค์เนี่ยให้เหตุผลว่าตอนนี้กำลังมีแรงซื้อนะครับหรือความต้องการของนักลงทุนสถาบันเนี่ยเข้ามาช้อนมาซื้อ Bitcoin อย่างมากมายครับหากดูสัญญาณของรายใหญ่นี่นะครับล่าสุดเนี่ยก็มี Bitcoin Whale นะฮะหรือว่าวาฬอันดับสามของ Bitcoin เนี่ยก็ไล่ช้อนซื้อ Bitcoin ตอนที่ราคาถูกราคาต่ำอีกแล้วนะครับซึ่งซื้อไปอีกกว่า ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด BTC นะครับหรือตีประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านเหรียญเลยครับหลายคนเห็นตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห มีเพื่อนแล้วเว้ยนะครับก็เรียกว่ายอมนอนตายกับปลาวาฬยังดีกว่านะครับนอกจากวาฬอันดับสามแล้วมีวาฬอีกตัวหนึ่งนะครับที่ออกมาบอกเหมือนกันว่าตัว สี่หมื่นสองพัน นี่เนี่ยของ BTC เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจครับบอกอีกว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยกำลังทำผิดนะครับคุณกำลังขาย BTC หรือว่าขายของดีเพื่อนเนี่ยนะครับในจุดที่ต่ำมากๆเลยนะฮะอยากจะให้ซื้อเก็บเอาไว้ครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็มาจากปากคนบิตคอยนะครับบางครั้งก็แหม่กาวกันเปล่านะฮะอาจารย์นะครับเล่นแบบว่ากาวไม่หลือหูลืมตาหลุมเพื่อนหลุมของดีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่จบครับมีสถาบันทางการเงินชื่อดังนะครับนั่นคือ Goldman Sachs นั่นเองนะครับ Goldman Sachs ได้ออกมาบอกนะครับบอกว่าถึงราคาบิตคอยจะร่วงเนี่ยนะครับแต่ว่ายังมองไปถึง หนึ่งแสน เหรียญต่อหนึ่งบิตคอยอยู่ในอนาคตนะครับแล้วก็ให้ผมว่า Bitcoin เนี่ยนะครับมันมีมุมที่เป็น store of value นะครับหรือว่าเป็นมุมที่แบบรักษาความมั่งคั่งนะครับและอาจจะกินกินส่วนแบ่งของทองคำได้ด้วยนะในท่ามกลางความกดดันของเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยนะครับถ้ามันมาในมุมนั้นจริงๆเนี่ยนะครับอาจจะเติบโตถึง หนึ่งแสน เหรียญเลยครับโดยยังพูดถึง Ethereum ด้วยนะครับ Ethereum ประมาณ ห้าพัน เหรียญนะฮะแต่ Bitcoin หนึ่งแสน เลยนะครับก็แปลว่าเขามอง Bitcoin จะโตได้มากกว่า Ethereum ในระยะสั้นๆนั่นเองครับเหตุผลอื่นที่น่าสนใจนะครับนั่นคือ Bitcoin Ethereum หรือพวกคริปโตเนี่ยมันกำลังเข้าสู่ช่วง mass adoption นะครับหรือการเติบโตที่ก้าวกระโดดแล้วเนี่ยนะครับฉุดอะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วถึงแม้จะเกิดการปรับฐานระหว่างทางความกดดันความเครียดคาซัคสถานหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของราคาอัตราดอกเบี้ยแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมัน adoption ไปไกลมากขึ้นสุดท้ายจะฉุดไม่อยู่นั่นเองครับซึ่งมีสัมภาษณ์หนึ่งนะครับของกองทุน hedge fund ชื่อดังอันหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างพูดได้ดีนะครับผู้จัดการ hedge fund เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยธุรกรรมทั่วโลกนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเกี่ยวข้องกับ Ethereum ในอีก สิบ ปีนะครับเอ้ยหมายความว่ายังไงหมายความว่า Ethereum เนี่ยมันเป็นเหมือนระบบบล็อกเชนบางคนเรียกว่า World Computer นะฮะที่มีแอปพลิเคชันมารันต่างๆนะทั้งเรื่องของ Stablecoin ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที นะครับเดี๋ยวมันจะมี layer ที่สองแล้วเนี่ยมี DApp เอ็น เอฟ ที ต่างๆมากมายไม่แน่นะครับในอนาคตเนี่ยแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยอาจจะรันบน Ethereum ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกรรมรันบน Ethereum เลยอีก สิบ ปีดังนั้นก็เป็นฉากที่เห็นภาพว่าเฮ้ย Mass Adoption เนี่ยมันมานะเออมันมีการใช้งานนะครับมันไม่ใช่แบบว่าเรื่องของการเก็งกำไรงงๆปลาถึงแม้จะมีราคาร่วงบ้างดิ่งบ้างหลุมบ้างอะไรแบบนี้แต่ว่าการใช้งานเนี่ยมันเติบโตนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยบรรดายักษ์ใหญ่เช่น PayPal นะฮะก็ออกมาบอกเลยว่ามีการทำแพลนที่ทำ stable coin ด้วยนะครับแม้แต่ payment ระดับโลก Visa อย่างเงี้ยเราเคยได้ยินเรื่อง Visa Mastercard นะความนี้เป็นของ PayPal นะที่จะทำ stable coin ของตัวเองครับ Samsung นะครับประกาศจับมือกับ Decentraland นะครับมาเปิดตัวห้างร้านค้ากันในโลกเสมือนแล้วนะฮะแล้วก็ตัว Meta Warden นะครับที่ floor price เนี่ยขึ้นมาถึง ศูนย์จุดเก้าเจ็ด บี เอ็น บี แล้วนะแปลว่าเฮ้ยจริงโลกเสมือนนะครับหรือว่าตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันก็ดูไม่ได้กระทบอะไรเท่าไหร่ยังดูมีความแข็งอยู่ครับนั้นคุณเห็นด้วยหรือไม่นะครับที่ Bitcoin ระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีความกดดันเรื่องของ Death Cross ต่างๆนานามากมายแต่ระยะยาวเรื่องการ adoption หรือเทคโนโลยีนี้มันเป็นเบื้องหลังของธุรกรรมในอนาคตนะครับของการเติบโตของ productivity ในก้าวตัวอีกต่อไปในจากนี้เนี่ยนะครับคุณเห็นด้วยหรือเปล่าในคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึง Bitcoin และ Cryptocurrency เนี่ยที่ตลาดเนี่ยแดงเถือกร่วงยับเลยนะครับเรียกว่าหลายวันติดต่อกันแล้วนะครับความกลัวเนี่ยอยู่ในช่วง extreme fear เลยนะครับหรือว่าไปเป็นไทยว่าอุจจาระขึ้นสมองเลยกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับสัญญาณทางเทคนิคก็ดูแย่นะครับคาซัคสถานเนี่ยก็ดูมีการกระทบต่อกำลังขุดสำคัญของ Bitcoin นะครับอีกทั้งปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยนะครับที่จะกดดัน Bitcoin ถึง สามหมื่น เลยนะครับแต่คนก็มองอย่างนั้นนะครับแต่ทางกลับกันเนี่ยของคนคริปโตคน Bitcoin เองเนี่ยไม่ได้มองอย่างนั้นเลยนะครับคุณไมค์โนวแกรสเนี่ยเจ้าของ Grassy Digital นะครับบอกว่าเฮ้ยหลุมเพื่อนนะครับมองว่า สามหมื่นแปดพัน สี่หมื่น เนี่ยแนวรับสำคัญแล้วซื้อปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวดีดขึ้นเลยครับในขณะเดียวกันมีวาฬหลายตัวเนี่ยเริ่มเก็บ Bitcoin มากขึ้นนะครับและบอกเลยว่าเฮ้ยนักลงทุนหลายคนกำลังทำผิดพลาดนะในการขายหมูออกไปอะไรแบบนี้นะครับและไม่ใช่แค่วาฬนะครับ Goldman Sachs เองก็มาบอกว่า หนึ่งแสนเหรียญเนี่ยอาจจะมีให้เห็นนะครับเพราะเกิด mass adoption ที่อย่างเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะครับและ Ethereum เองอาจจะขึ้นถึง ห้าพัน เหรียญนะครับโดยที่บอกว่าในอนาคตอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับกองทุนชื่อดังก็บอกเลยว่าอาจจะเกี่ยวข้องธุรกรรมกับ Ethereum ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเลยครับปัจจุบันครับ Samsung เองนะครับแล้วก็ทาง PayPal เองก็ตบเท้าเข้ามาโลกคริปโตมากขึ้นนะจะเห็นภาพว่าคนที่เข้าโลกคริปโตเนี่ยดูไม่จะถอยห่างออกไปเลยนะครับแต่จะเข้ามามากขึ้นมากขึ้น และมีคนใหม่เข้ามาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการเกิด mass adoption เนี่ยอาจจะต้องจับตากันแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่นที่จะมาเกาๆเก็งกำไรราคาร่วงแล้วจะจบอาจจะไม่จบง่ายๆซะสิครับเกิดอะไรขึ้นติดตามกันต่อต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับอย่าลืมนะฮะกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้เลยเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองก็มี research บทวิเคราะห์มาเล่าให้ฟังนะครับทั้งเรื่อง Bitcoin Ethereum DeFi Cryptocurrency ทองคำ Macro Economic แล้วก็หุ้นต่างๆนานามาคุยกันและมีกลุ่ม Discord มาแลกเปลี่ยนความรู้กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะหวังว่าจะเจอทุกคนในห้องเรียนวงในนะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.